มองเห็นไม่ชัดเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
ฟังที่
ลองเก้าอี้ไหม
ทอทอโบนัสแดง อะไรเนี่ย
ด้านหลังอาจจะอยากรู้ว่าเขาพูดอะไรกันขยับมาใกล้ๆอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะบนเวทีพูดอะไรกันขยับมาดูใกล้ๆได้
เดี๋ยวก่อน พูดว่าอะไรอ่ะ อะไร
นี่ดูไหม พี่ยืมใหม่เราแล้วกันใหม่ที่มันเบา ไม่ได้ยินขึ้นมาข้างบนเธอจะได้ได้ยินกัน
พี่ครับขอผมดูใหม่ได้ไหมครับ ผมไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะทำไมอ่ะอะไรไม่รู้พูดว่าอะไรอ่ะ
ฟังตั้งใจฟังหูใกล้ๆ
เอาใหม่ได้ไหมผมไม่ได้ยินอะไรจริงๆนะ
ปิดเพลงก่อน เอาดัง
เอาใหม่ไหม
อะไรอ่ะ งง
นี่คือมันดังสุดแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบให้ดูอีกรอบข้างหลังอยากดูขึ้นมาใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆกันอ่ะดูตั้งใจดู
อะไร ไม่ได้ยินเลย
ต้องสงบต้องสงบ
พี่มีแจ็คมั้ย
หูฟังเหรอ
ผมไม่ออกอ่ะ ยัง
ยังไม่ได้พูด อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ตรงนี้แหละนอนตรงนี้แหละเดี๋ยวทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะเดี๋ยวพี่ต่อสายแจ็คให้ ตรงนี้นะมา
อ่า เออ
อันนี้ลงไปข้างล่าง
ครับ
ข้างล่างสิข้างล่างพี่อยู่ข้างบนข้างล่าง
ดิวเปิดตัวนี้นะ
เอาเก้าอี้มาให้ดิวนั่งซีหนึ่งตัว
ไม่เป็นไรพี่ผมนั่งให้มันทิ่มตูดผมไม่แต่แง่เนี่ย
พี่ได้อยู่ด้วยไง
อ่า
ไหนดูซิ
เปิดได้ไหมบอก
5 4 3 2 8 1
แหม่ สวัสดีครับ
ตกใจมาก
Happy Birthday นะดิว ที่รัก นะก็ วันนี้ไม่ได้มาด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องได้มานะลมเสียมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วนาฏราชเราก็ไม่ได้ไปใช่ไหมฮะแล้วก็โชว์ผู้ก็ได้โชว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราน่าจะได้ไปสุราษฎร์แล้วจริงๆแล้วเสียดายมากสุราษฎร์หรือเปล่า ใช่ไหมเรายังไม่ได้ร้องเพลงด้วยกันเลยใช่ไหมฮะก็บอกว่ายินดีมากนะครับกับวันเกิดใน บัตรนะ ประชาชนนะก็ขอให้มีความสุขมากนะแล้วก็วันหลังนะครับตอนนี้พี่โจก็ปลดเกษียณเลยนะครับตั้งแต่ เราต้องต่อ กันสามคนนะสู้ตายต่อไปว่าชีวิตนี้จะเป็นยังไงต่อไป เศร้า นะไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวไม่เป็นไรก็ ถ้าหาอะไรทำไม่ได้เดี๋ยวต่อเอากันหน่อยเนาะ ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาจะให้ออกถ้าไม่ให้ออกก็ไม่เป็นไรออกอยู่ดีนะ เจอกัน เจอกันงานหน้า See you อีหมู
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่ ตามจริงๆแล้ววันเกิดดิวเนี่ยตั้งแต่มีนาเนาะอันนี้เป็นวันเกิดในบัตรประชาชนใช่ไหมคะ อ๋อเยอะ น้ำตาไหลอ่ะ <laughs> อดีตของเรา หนึ่งปีหนึ่งโรงเรียนจำได้ไหม ตั้งแต่ก่อนบวช ที่ไหนจำได้ไหมคะ
กับฉันเจอกับฉัน อันนี้ก่อนบวชอันนี้ก่อนบวชจริง
ได้ดูหรือยังรูปนี้ได้ดูหรือยัง
ๆอันนี้ยังเลย
เบื้องหลังมากอ่ะเรื่องหลังตามโรงเรียน อยู่กันแน่นมากเลยวันบวชใช่ไหมคะ อ๋อช่วงก่อนบวช
อันนี้จาก ว่าขอนแก่นน้องๆจากขอนแก่น เมื่อก่อนที่ผมอ้วนนะครับ
ยังผมยาวอยู่เลยตอนนั้นน่ะ เห็นไหม พี่แอนอยู่ทุกบรรยากาศจริงๆ แค่ต้องผมสั้นน่ารักกว่า นี่
ของตรงนี้เลย
เป็นแฟชั่นหัวมากๆอ่ะ fashionista บางรูปนี่ไม่ได้ดูเลยใช่ไหมคะ
เป็นรูปลิงด้วย
จำได้เลยครั้งล่าสุดนี่เราไปด้วยเราไปด้วย จังหวัดเลยจังหวัดเลย จำได้หรือเปล่ามีรูปเพลงด้วย
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องล้างลา ฉันไม่รู้ ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ
อะไรเอ่ย
เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง รอได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
พี่เก่งพิชยนต์ขึ้นเวทีด้วยดีกว่าค่ะมาแล้วมาอวยพรพี่ดิวพร้อมกันค่ะ มาเลยมาเลย
ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม
นายใหญ่ค่ะพี่แมวค่ะ อวยพรน้องนิดนึงเชิญค่ะ
แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจา
เอาปรบมือ
ก
เอาเป่าเค้กหน่อยแล้วอธิษฐานอธิษฐานก่อน
ขอให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเพลงเมื่อกี้แล้วกันนะครับ ไว้ พูดไม่ออกเท่าไหร่ ขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆไม่รู้จะหาอะไรให้ดีไม่รู้จะตอบแทนอะไรให้ดี แค่จริงๆทุกคนยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้มันก็สุดยอดแล้วจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเซอร์ไพรส์หรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่า ขอบคุณวันนี้แล้วกันขอบคุณพ่อที่มีมามีน้อยที่สุราษฎร์แล้วแบบไม่กล้า ครับขอบคุณมากๆเป่าเลยไหมเป่า
เอาเลยค่ะ หลังจากเป่าเค้กแล้วนะคะวันนี้นายใหญ่ของเรา พี่แมวก็มีอะไรจะอวยพรน้องดิวด้ว จ๋าเดี๋ยวก่อนไงเรียนนี้ก่อนเรียนนี้ก่อนอ่ะอวยพรก่อนอวยพรก่อน
ร้อนไหมถือร้อนไหมเดี๋ยวจะได้รีบ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะครบรอบ 18 ปี
ถูกใจนะเนี่ย
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะร้องเพลงก็ให้มีคนชอบเยอะๆมีคนโหลดเยอะๆมีคนซื้อซีดีเยอะๆนะแล้วก็ขอให้เป็นดิวที่น่ารักตลอดไปนะจ๊ะค่ะ
ก่อนจะบอกเค้ก Happy Birthday กันเลยแล้ว Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you เย้ โอ้ เทียนก็หมดพอดี สุดทาง
เดี๋ยวก่อนครับทุกคนทุกคนทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฝากจับมือหน่อยครับ คือ เซอร์ไพรส์โคตรเลยว่ะ เซอร์ไพรส์โคตรเลยว่ะ ไม่รู้จะ ยังไงดีครับแต่ว่า
ขอบคุณพี่แมวก่อนขอบคุณพี่แมวก่อนพี่แมวจะได้นั่งที่
ไม่ได้
พี่แมวยืนนาน
ผมขอบคุณพี่แมวขอบคุณพี่แดนด้วยแล้วก็เดี๋ยว เผอิญผม ได้ มีของอะไรแต่ผมไม่ได้คิดว่าผมจะให้ใครอะไรเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาให้แล้วกันครับ
นี่
แต่อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
เดี๋ยวไปไหนไปไหนเดี๋ยวไม่มีเอาของก่อน ไม่รู้หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องเก็บของที่เขาไว้ไม่ต้อง เดี๋ยววางไว้โต๊ะด้านนู้นพี่แมวขากลับโต๊ะได้ค่ะไม่เป็นไรอย่าเมื่อย
คือ แล้วนับ1 ถึง 3เราเปิดพร้อมกันนะห้ามแอบดู
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนาะ
ห้ามแอบดูห้ามแอบดูห้ามดูอย่าดูเอาลงไว้ก่อนทุกคน ได้เสร็จแล้วเอาลงไว้เอาลงไว้ห้ามดูเด็ดขาดถ้าดูขอให้เป็นถ้าดูขอให้ไม่มีแฟนตลอดชีวิตถ้าดูขอให้ขึ้นคานแจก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 ถ้าดูขอให้ขึ้นคานอย่าแอบดูห้ามแอบดูเด็ดขาด
แรงตรงนี้แหละ อย่าเพิ่งดูเดี๋ยวดูพร้อมกัน
อ่ะ ลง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 ถือไว้ถือไว้ถือไว้
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อ่ะใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ยกมือใครยังไม่ได้ยกมือยังไม่ได้ยกมือใครยังไม่ได้ยกมือ
แอบไว้แอบไว้แอบไว้
ห้ามเปิดดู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 เด็ดขาดนะ
ดิวแจกครบหรือยังเดี๋ยวขึ้นเวทีมาถ่ายรูปด้วยนะครับ
ใครอีกใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ห้ามดูนะห้ามดูห้ามดู ห้ามดูห้ามดูห้ามดู
ครบยังครบยัง
ห้ามดูห้ามดูครบยังครบยัง ห้ามดูห้ามดู
นี่ไงหมดแจกรูปอย่างเดียวก็หมดแล้ว
อ่า
ไปเอาของก่อนเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
อันนี้อันนี้อันนี้ อ่า
มา
ได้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 
หมดแล้วเนาะ
สมมติหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วได้ยังได้ยังอ่ะ
ให้แจกพี่เอาด้วย
พี่แมวครับพี่แมวครับพี่แมวครับ
พี่แดงด้วย
อ่ะทุกคนทุกคนเปิดพร้อมกันเลยครับ
เจ๋งอ่ะ
เอาใหม่อ่ะทุกคนอ่านพร้อมกัน
ดิว จัดเซอร์ไพรส์ใช่ไหมรู้ทันนะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมนิดนึง
เขารู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้วแต่ว่าผมมีอีกอย่างที่อยากจะมอบครับผม
จ้ะ ก่อนจะมอบดิวขาถ่ายรูปให้พี่แมวหน่อยพี่แมวจะนั่งที่แล้ว
สำหรับ ได้ไม่ผมยังถ้ายังไม่ถามก็จะไม่ให้พี่แดงกับพี่แมวนั่งที่
เฮ้ยพี่แมวเหอะนั่งเหอะพี่แมวยืนนานแล้วพี่แมวเมื่อย
นี่ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ช่วยกันปรบมือด้วยนะครับ
อ่ะปรบมือ อะไรไม่รู้ปรบมือก่อนไม่รู้ ช่วยกันปรบมือด้วย
อัญเชิญ
อัญเชิญอัญเชิญ
และนี่คือพิธีมอบเกียรติบัตรนะครับผม
ว้าย มีกิตติบัตรด้วยอ่ะ
เป็นเกียรติบัตรสำหรับ จากสมาคมศิลปินผู้หิวโหยแห่งประเทศไทยนะฮะ
ศิลปิน ผู้หิวโหย แด่ผู้ว่าจ้างดีเด่นแห่งประเทศไทย
ก็ จะบอกได้ว่าเกียรติบัตรฉบับนี้แสดงว่าคุณมนทิชาวงศ์น่านครับผมคือผู้ว่าจ้างดีเด่นแห่งประเทศไทยมอบให้ณวันที่ 21 พฤษภาคม 2554 ครับผมรับรองโดยเก่งเดอะสตาร์
ครับ
6 ดิวเดอะสตาร์ 5 และนางสาวซอจียอน
และ เอาปรบมือ
เราถ่ายรูปกับเกียรติบัตรของเราก่อนครับ
ทำการมอบนิดนึงทีละคู่ทีละคู่
ต้องไปสืบหาชื่อจริงและนามสกุลมาด้วยนะฮะ
ทีละท่านทีละท่านมา จียอนใจอ๋ออยู่ที่เดิมดีแล้วค่ะจียอนกลับไปอยู่ตรงข้างๆพี่แดงพี่แมวนะ พี่แดงด้วยไหมคะ เต็ม ไม่มีที่จะอยู่เหมือนกัน
และต่อไปเกียรติบัตรฉบับนี้ขอแสดงว่า
เดี๋ยว ค่ะ
คุณเบญจวรรณเยาวนานนท์
แน่
ชาวนานนท์
อย่าเรียกผิดอย่าเรียกผิดมีเครื่อง
ครับผม เดี๋ยวไปแก้ชื่อเอานะ
ผู้ว่าจ้างดีเด่นนะ
จากสมาคมศิลปินผู้หิวโหยแห่งประเทศไทยคุณคือผู้ว่าจ้างดีเด่นแห่งประเทศไทยครับ
เอาประกบไว้ประกบไว้
โอเคครับดีครับ
ชนะเลิศมาก
ดีครับ
ไม่มีรูปดิว
เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมกับขนมเค้กด้วยนะคะน้องดิวถือเลยลูกดิว พี่ใจจะวายดิวเอ้ย นะคะแฟนคลับขึ้นด้านบนเวทีเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรวมนิดนึงขึ้นมาเลย รายการเชิญค่ะ